แดงไปไหมแดงไปไหม
แดงก็ดีตัวดำก็ดีว่าจะมีตัวดำก็ดีว่าส่วนตัวแดง
นะ
หัวปลอมนะหัวปลอมหัวปลอม
หัวปลอมหัวปลอมคนปลอมหัวปลอมกรรมการปลอมผมยังไม่ปลอมอ่านะครับตังไม่ปลอมนะ ต่อว่าต่อเขาได้เดียวต่อว่าต่อเขาได้เดียว ต่อว่าต่อเขาได้เดียวไอ้แดงกันไว้ไอ้แดงจี้ไว้ วีห้างยาบยาบอ่าเวลาโตกจีนะครับอ่า สนามหน้าใต้ครับ ไอ้ไอ้ก้าวโตมาไอ้ก้าวมีโตนะไอ้เสียงดันลองนะ ดันลองนะดันลองนะใครเดี๋ยวว่าเล่นไม่แตงไม่บังนางยิบก้นวานกาดแล้วผมบอกไว้
นี่ลองลาจะไม่นี่ลองลานี่ลอง
ราคาดันลองราคาดันลองนะราคาดันลองนะราคาดันลองนะ นี่ครับไอ้ก้าวอันมาไอ้ก้าวอันมาไอ้ก้าวยกไว้ไอ้ก้าวยกไว้ ไอ้ดำจี้มาไอ้ดำติ๊บแล้วมา เปที่หัวกับข้าวนี่ครับผมนะปริญญาโทของอาจารย์วุฒิผมตันนะครับอ่าซ่องคมนี่ผมนาไม่ไม่ตันนะจำไม่ได้ครับ
นี่ต่อละนี่ต่อละ
วัดดียกวัดดีคุณสังวนซักนะครับนายธนามใจดีนะนายธนามใจดีนะสนามปักจอกเคียงวันที่ยี่สิบสองนะครับผม ข้าวน้อยยังไม่ว่างที่ไหนหน่อยไม่ว่างที่กับเพชรโลจักจะเอไม่ครับผมจะเอเจน่าจะเอผมจำไม่ได้ครับ ไอ้ข้าวตั้งก็ไว้ไอ้ดำจุกไว้ไอ้ดำจุกไว้ ตัวดำเวียนเลยเบอร์
ลองต่อหน้าละกายอยู่ดำต่อต้องนะดำต่อต้องนะ อ่า
ไอ้หลังตาดำไอ้ดำยังไอ้ดำมันมาดำมันมายังเวียงอยู่เลยนะตัวข้าวนี่อย่ายอมรับเลยว่าใจมันนะผมเลยตามันยังโตเลยนะ ไอ้ยะไอ้ดำไอ้ดำก็นำไล่ตามตามมากันนะ ไอ้ดำนำไล่ตามตามมากันนะระวังนะ
ลองลองเลยลอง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 
ราคาด้านล่องราคาด้านล่องนะโอ้ยยอมมันตะโกมนะครับเคียงต่อเจ้านะครับตะโกมเคียงต่อเจ้านะครับนะครับใครมีวัววันที่ยี่สิบเอ็ดนะเคียงวัวที่ตะโกมนะครับอย่าลืมไปเคียงกันเยอะๆนะบอลตะโกมจนกันพลิกได้เลยนะไอ้ดำมันไปไอ้ดำมันไป แล้ววัดวันตียี่สิบเอ็ดนะเคียงที่ตะโกมนะครับใครมีวัวใครมีวัวก็ไปช่วยนะบอลตะโกมนะนะครับบอลตะโกมเคียงใหญ่นะนะครับเคียงใหญ่นะ ไอ้ไอ้ก้าวยอมแล้วก้าวยอมแล้วไอ้ก้าววิ่งไอ้ก้าววิ่งไอ้ก้าววิ่ง ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวไอ้ดำลินรอไอ้ดำลินรอไอ้ดำลินมาไอ้ดำลินมา ไอ้ดำลินมา
ดำได้มาเดียวเนี่ยดำ
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว เกียรติควายแดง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  ไอ้ก้าวดันไอ้ก้าวดัน ไอ้ก้าวดันนะ
ต่อเก้าดันยอม
อืมนายดูครับ นายดูครับ ไอ้ก้าวเกียร์ควายเก้าเกียร์ควายเก้า เกียร์ควายเก้าเกียร์ควายเก้าดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
ต่อว่าไง
ดำดีแรงดำก็ดีแรงกับวันนี้ดำก็ดีแรงนะดำก็เก่งสุดๆนะวันนี้นะตัวก้าวนี้วันนี้ดวงไม่ดีแล้วนะก้าวนี้นะนะครับ
ดำลอยจูมือนะดำลอยจูมือ มาแล้วนะไม่ก็มาแล้ว เดี๋ยวว่าแล้ว
กายโคพัฒนาตีดินเลยลายตัวนะครับอ่ากายโคนะกวนนะก้องนะกวนนะไอ้ ดำจนะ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  ลังซาดเลี่ยมพยักไอ้ทุ่งทองนะ เป็นควายจนะนะพิจิตรรางวัล
เป็นควายชนะ